ว่าไง
ฮัลโหลกิต
เออ
คืนนี้เล่น Naraka กันปะ
มาเวไหนมาชวนกูเล่น Naraka ฮัลโหล
อยากแชมป์อ่ะพาแชมป์หน่อยเดอยากแชมป์สักครั้ง
สบายมึงไอดีไก่ใช่ไหมล่ะ
เออกูเวลแปดเองอ่ะแบกไหวปะล่ะ
สบายน้องพี่ก็สองร้อยกว่า
เฮ้ยแต่มีใจเราด้วยนะเวลสองร้อยกว่าต้องแบกไหวละเอ
ได้พี่ก็แรงร้อยนี่
อ ไหนๆก็มาแบกกูละถ้ามึงพากูกับใจเราแชมป์ได้เนี่ย เดี๋ยวพี่โอนสดหมื่นบาท
มีตังค์ด้วย
<laughs>
เลี้ยงข้าวดีกว่าไม่ต้องเอาตังค์หรอก
อ่ะได้โอเคงั้นคืนนี้นะคืนนี้นะ
เออ
ขอตึงๆโอเคครับ
เจอกันในดิสเจอกันในดิส
กิตงายไม่เอาเงินกายหงิดนะครับแต่ไม่ต้องห่วงถ้ากิจสามารถพาแชมป์ได้เนี่ยผมก็จะยัดเยียดโดยการไปส่งดาวตอนกิจ stream ครับ
ฮัลโหลกายมีอะไรวะ
ฮัลโหลพี่คืนนี้ว่างป่ะ
ให้ให้ทำอะไร
นารากะนารากะ
อะไรเฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ยเกมนี้พี่ตึงอยู่นะ
เฮ้ยแต่ผมไม่อยากให้พี่ตึงอะเด็กผมมีภารกิจให้พี่แต่เป็นภารกิจลับนะห้ามบอกใครนะห้ามบอกกิจด้วย
เฮ้ยทำอะไร ใช่ภารกิจดี
ผมอยากให้พี่ทำสิ่งที่พี่ถนัดโยนเกมสุดความสามารถทำยังไงก็ได้ให้กิจไม่ชนะไม่แชมป์
มันคือสิ่งที่ที่พี่ถนัดใช่ไหมไอโยนเกม
ใช่
โยนเกมยังไงก็ได้
ใช่
โดยที่ให้กิจไม่ชนะก็คือป่วนในกิจอย่างเดียวถูกป่ะ
ใช่ทำไมก็ได้ให้กิจไม่ได้แชมป์พี่จะใช้วิธีไหนก็ได้
จัดไปเลยครับ
เออแต่ถ้าเกิดพี่ทำสำเร็จนะผมมีให้หนึ่งหมื่นบาทโอนสดหรือจะรับเป็นดาวก็ได้เดี๋ยวผมไปส่งใน stream
โอ้ my god
แต่ต้องเป็น challenge ลับนะพี่ห้ามให้ใครรู้นะห้ามให้กิจรู้
โอเคได้ได้ได้
โอเคครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าการทำเร็วนั้นมี
<laughs> โอเคดิวนะดิวดิว
โอเคจัดไปครับ
ครับคืนนี้ว่ากัน โอเคครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าจริงจังเกมมิ่งปะทะโยนเกม ฝ่ายไหนจะเหนือมากกว่ากันเราจะรู้กันในคลิปนี้แหละเอาล่ะครับผมเรามาดูกันครับว่ากิจซ่าห้าห้าห้าผู้เล่นเลเวลสองร้อยบุกโบกจะแบกไก่สองตัวนี้ไปแชมป์ได้หรือเปล่าซึ่งถ้ากิจได้แชมป์เนี่ยแม้ว่ากิจจะไม่รับเงินสดจากผมก็จะไปยัดเยียดโดยการส่งดาวให้ สองหมื่นห้าพัน ดวง
ผมเล่นตัวไก่ได้ไหมครับ
โอ้
ได้ แต่ใจ
ผมแรงสูงสุดในเกมอ่ะ
เฮ้ย โหดจริงโหดจริงความมั่นใจทะลุหลอดแต่ใจร้าวก็
อันนี้เรื่องจริงนะครับไม่โกหกครับ
เฮ้ยใช่หรอกูเพิ่งรู้เนี่ย
ไปดูประวัติผมได้ครับ
ดูตรงไหนวะดูไงวะ
เค ไอ ที เอ ห้าห้า ครับกดคลิกซ้ายแล้วเช็คโปรไฟล์ครับผม
เย้อันชูราไรเทียมทานดูดิตึงขนาดนี้แชมป์อยู่แล้วใช่ป่ะใจร้าว
ซิลเวอร์จะไม่พูด
<laughs> มรกตจะไม่พูดเช่นกันไหนๆกิจก็ตึงขนาดนี้แล้วเพื่อให้เกมมันตึงขึ้นผมขอหมุนวงล้อเพื่อท้าทายด้วยละกัน
<laughs> วงล้อนี่ตามมายันเกมนี้เลยเหรอ
เออเอาเกมนี้ด้วยและอย่างใจเราก็ตึงอยู่เวลเกือบร้อยใช่ป่ะ
เออ ก็เวลหกสิบหกนะครับ เล่นบ่อยนะครับ เล่นอยู่กับกินนี่แหละครับ
เออประสบการณ์ก็สูงอยู่ก่อนอื่นผมจะมาหมุนตัวละครให้ตัวผมก่อนคือผมเก่งอะผมเล่นทุกตัว
เฮ้ย
เอาว่าโยโตฮิเมะว่ะ
โยโตฮิเมะตัวนี้ผมช่ำมากผมพูดเลย แล้วก็ไม่ได้มีแค่วงล้อตัวละครนะครับ มีวงล้ออาวุธในนารากะด้วย จะเป็นอาวุธระยะประชิดนะครับ เพราะว่า Naraka Bladepoint เนี่ยเป็นเกมแนว Battle Royale เน้นระยะประชิดที่ไม่เหมือนใคร เข้าไปนัวกันยับยับและอาวุธที่ผมจะได้เข้าไปนัวใส่ศัตรูก็คือ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหชนะว่ะ
เจ็ดซอสไปง่ายดี
ได้คาตานะว่ะ
ง่ายง่าย
เอาตัวรอดให้ได้ก็พอครับเดี๋ยวผมแบกเอง
โอเค ได้เลย แค่ได้ยินอย่างนี้ก็ใจชื้นแล้ววงล้อจะหมุนแค่ตัวผมเองพอเดี๋ยว challenge ของกิจจะยากเกินไป
อืม
มาครับผม ฉลองครบรอบสองปีของ Naraka Bladepoint หน่อย
เขาจะเปิดให้ฟรีเล่นมาที่สิบสี่ด้วยนี่
เกมดี
ใช่เปิดเล่นฟรีนะ แค่ก่อนหน้านี้ขาย ยี่สิบ ล้านชุด นารากะกลายเป็นหนึ่งในสูตรเกมที่ขายดีที่สุดในโลก
เฮ้ยเจอห้องโคตรไวผมหาห้อง
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
มา
แรงสุดๆผมไม่เจอไวขนาดนี้นะครับ
ใจร้าวอย่าเป็นภาระให้กิจงานนะเว้ย
ไม่เป็นอยู่แล้วครับ
ไปครับ
สกายตัวพี่หน้าเท่ปะ
เฮ้ยมี skin ด้วยเหรอ
เฮ้ย ข้อเท่ไอเหลืองนั่นแหละครับ เราสามารถแต่ง preset ได้ตามใจชอบแบบใจร้าวเลย
อันนี้บอกก่อนนะว่ามันสามารถเอาหน้าตัวเองไปใส่ได้ด้วยนะ
ใช่หรอ
ตอนที่พี่ตอนที่พี่ stream เนี่ยพี่ก็เอาหน้าตัวเองถ่ายรูปแล้วก็กด import รูปเข้าไปเลย
งี้ทั้ง stream ก็มากระทืบพี่กันหมดเลยดิ
อย่าไปพูดถึงวันนั้น
<laughs> ว้าเว้ย สิ่งไหนจะเหนือกว่ากัน
เยโต้กินตัวใหม่ด้วยว่ะเอาวะ
โหดนะพี่ตัวใหม่อ่ะ
ฝึกมาแล้วหรอ
โอ้สบายครับน้อง
เป็นแต่เกิดไอ้เหี้ยเพื่อนกูใหญ่แค่
ผู้เล่นระดับแรงสูงสุด
เพื่อนกูขิงจ่าแบบนี้แม่งแชมป์แน่นอนไอ้
ข่มไม่หยุดเลยวะความรู้สึกเหมือนว่าพี่ไม่เคยกอพี่ไม่เข้าใจหรอก
<laughs>
การอยากได้อาวุธอะไรนะคาตาน่า
ผมได้คาตาน่าครับ มีบริจาคให้ผมสักนิดไหม
โอ้โหทำไมของมันเวอร์จังอ่ะ
เอาว่ะ ของดีแบบนี้แชมป์ชัวร์ครับ
เฮ้ยมีกุญแจแล้วมีกุญแจแล้ว
ผมเจอแล้วนะครับคาตาน่า
เฮ้ย ผมเห็นคาตาน่าแล้วที่ผมได้มาจาก challenge ของตัวเอง กูไป
เฮ้ยนี่มันมี map ใหม่เยอะมากเลยนะ
ใช่
ว้าว
เอ้ยช่วยใจแล้ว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 
ไอ้เหี้ยมีข้างหลังด้วย
ไงหงิดมานี่มานี่
ไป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 ช่วยใจแล้วเร็วอย่าให้ลูกกระจอกเราสิ้นใจ
เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่
ไม่ใช่มันโดนในนั่นพี่ไหมอ่ะ
อ๋อ
<laughs> มันโดนกงล้อกงล้อของกายหงิดนี่นี่ลงมาลงมา
เออโดนกองล้อการกิจโจมตีเฮียเกือบตาย
เออก็
ไหนมีอะไรวะ ป้าไอ้ วงล้อแห่งความเกลียดไอ้ ไอ้แม่งหนีก่อนกูเลยคนรู้
นี่กูจะสอนมึงดู puzzle มานี่
เฮ้ยพี่ได้ดาบใหญ่ม่วงแล้วว่ะ
ป้าไอ้
ว้ายกูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกองล้อกัน
โดนกันทุกคนแต่กูว่ามีคนตายเดี๋ยวกูเนี่ย
อ๋อเห็นได้กี่ละ
จะสอนตัวนี้ไหมชี้ไปทางไหน
ชี้ไปทางซ้าย
อ่าระวัง
ว้า
กล้วยกายตายก่อนเลยพูด
ตัวนี้ชี้ไปทางไหน
ตาย
อ่าโอเค จากนี้กูจะพาไปทำ puzzle กายตามมา
เฮ้ย กิจงานพาพาเราไขปริศนานี่มันแค่ไม่ใช่เกม Battle Royale แล้ว นี่มันเกม Open World ชัด เฮ้ยนั่นไงสามตัวสามตัวใจร้าวมาใจร้าวมามาช่วยยังไงเร็วใจร้าวมา
กูยังทะเลาะกับวงล้อสุดเกรียนอยู่เลยเนี่ย
เอ้ย มันหนึ่งลุมสามยังไงมันหนึ่งลุมสามแต่กูมาช่วยเพื่อนไม่ต้องห่วงกูมาช่วยกูมาช่วยมาเด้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 
อ่า
ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงไอ้
เกิดอะไรขึ้นครับผมเพิ่งมาเองครับ
ทีนี้
อ่ะพวกพวกพวกผมเก็บไปสามแล้วใจร้าว
ทีนี้เราจะต้องทำ pattern เอียงมันจะให้สามครั้งใช่ไหมเราจะตีไอ้ตัวเนี้ยให้ทวนเข็มนาฬิกาไปในทิศทางเดียวกัน
อ๋อ
ก็คือซ้ายใช่ไหมอ่า
นี่
มีคนมามีคนมามีคนมา
นั่นแหละถูกต้อง
เฮ้ยแต่มีคนมาสังหารมาก่อนใจร้าวช่วยด้วยใจร้าวใจร้าวช่วยด้วยต้องพาอีกไงแชมป์แน่ใจร้าว
กัน
สวยใจร้าวกูได้หนึ่งคิวแค่คลิกซ้ายอย่างเดียว
อ่า ตอนนี้ ตอนนี้ก็ฝั่งซ้ายแล้ว เอานี่ใครเนี่ย
เฮ้ยมันฟันมันจะเอากูเอาแม่งดิมึงจะมาช่วยกูแก้ puzzle เหรอไปช่วยแก้นรกแล้วกันได้
คนอื่นคนอื่นตัวอะไรมีคนมามีคนมา
เต้น
มาเด็ก
เต้น
กูจะตายกูจะตายกูจะตายมาเด้มาเด้โอ้กู kill อยู่แล้ว double kill ไอ้ เวลแปดแล้วไง
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
วิใจร้าวโหดจังวะใจร้าวโหดจัด
เออสวยครับ
เฮ้ย
เนี่ย เราจะได้ของ
หีบทองเฮ้ยมีมือออกมามึงมีเกาะทอง
โอเคขอบคุณครับพี่เอากล่องทองมานะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอ้ช่วงช่วงของผมโอ
<laughs> ใจ้ร้าวเกาะทองไปแล้ว เอาไปแล้วแบกด้วยนะเฮ้ย โอเคส่วนตัวผมผมก็จะเล่นยังไงก็ได้นะครับเพราะว่าชนะหรือแพ้ผมก็เสียตังค์อยู่ดี
เฮ้ยมีเสียงมีคนไกลมีคนมา
ไหวไหวพี่ไหวไหวไหวดู step ใจร้าวครับผมแก้ solo queue ฮึบ
เออเออ เออ
ครับ
ขอให้พี่ได้โชว์ครับ
โอ้โหโหดจริงโหดจริงใครบอกว่าเขาชอบโยนเกมดูครับเขา solo queue
กูโดนลุมสามครับ
เพื่อนมาช่วยแล้วใจร้าวเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วใจร้าวเพื่อนมาช่วยเพื่อน
สี่ครับห้าครับผม
ไม่ได้พี่ไม่ไหว
มาช่วย เพื่อนมาช่วยแล้ว
ไม่ไหว
กินแป๊บนึงกูรีเลือดอยู่กูรีเลือดอยู่ดึงไว้เพื่อนกูรีเลือดอยู่
พี่สู้อยู่
กู
ดึงไว้เพื่อนกูรีเลือดอยู่
กู อ๋อกูโดนแฮร์รี่
พี่เจอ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 โยโตพี่เจอโยโต
กูก็เจอกูเจอไอ้กิจตรงนี้เจอสองไอ้
ตรงนี้เจอห้า
เจอโยโตอยู่ไอ้ไปนะ
มาช่วยแล้วเพื่อนตรงเมื่อกี้เคลียร์เสร็จแล้ว last shot last shot กูลาดกูลาดกูลาดโอเคโอ้โห
เอ อเอาตามไม่ทันไป
ยอดสุดยอดสุดยอด
เกือบแล้ว ดีนะที่กูใจร้าวมาช่วยทันไอ้
เฮ้ยกายอันนี้อันนี้พี่มีคำถามนะถ้าสมมติพี่ค่าเยอะกว่ากิจเนี่ยพี่พี่จะได้เงินแทนกิจไหม
เฮ้ย
โอ้โห
อ่าได้ครับพี่ได้ <laughs> ผมไม่ส่งให้สองหมื่นห้าพันดาวแต่มันคงเป็น challenge ที่เป็นไปไม่ได้นะพี่
มานี่เร็วมานี่เร็วเพื่อโอกาสเพิ่มชัยชนะของเรา เร็วเข้าวิ่งมาเหลือเวลาสิบวิทันไหม
ทัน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 เฮ้ยกูเจอกูเจอคน
ขยับมือขยับ
คน
กูเจอคน ช่างแม่งแล้วกูวิ่ง
เข้ามาวิ่งเข้ามาในวงนี้เร็วเข้าวิ่งเข้ามา
กูกูหน้าตากูไปแล้วใจเล่าเอาไม่เห็นไปไหนเลย อ๋อต้องกด E ต้องกด E
แย่โอเค
ทัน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 โอเคใจร้าวถูกทิ้งไว้ข้างนอกแล้ว
เออเออไม่จำเป็น
สองตัว จะเล่าไปรุ่น
เอา
หาดาวต้องเป็นของกู
คลิกซ้าย
หยิบปืนไฟไม่ทันไอ้ หู map map มันเวอร์มากเลยอ่ะสวยเกิน เฮ้ยเจอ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 กูยิงอยู่กูยิงอยู่
ไหนไหนไหน
กูยิงอยู่ไม่โดนตรงนั้นเลย กูเข้าคาตานะไล่ฟันดีกว่า บินไปไหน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 วู้
Enemies.
ย่า ยู
I shall make you regret it.
วู้
เฮ้ยเคาน์เตอร์ว่ะเอาว่ะ
ยูเดี๋ยวเราสุดยอดสุดยอดสุดยอดผมเชียร์อยู่พี่เชียร์โคตรโหดเย้เคลาช็อต
เอ้ยโทษนะโทษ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 
สวยสวย
อุ้ยตัวนี้เต็มเลย
เฮ้ยไปช่วยไปช่วยลูกพี่เร็วๆใจเรา
ไกลดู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 
ดูดูอยู่ เย็ดเย็ดเย็ดเย้ คนสวยคนสวยช็อตนี้สวยจัด มันเพิ่มเลือดนี่อ่ะยิงสนับสนุนอุ้ยคางูระคางูระอ๋อระบำก่อนลบระบำก่อนลบคางูระแดนโอเค
นี่นี่นี่ ไงล่ะไกลดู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 ไกลดู ดูดูดู
เย้เท่จริง
กีมินุคาเนโร
เย้ ไอ้มันมาตีกู ไอ้โอเจมาตะวะ
นี่เจอปาตะวันกูหน่อย
ไปไหนกันต่อดีครับพวกเรา
มาแล้วศัตรูมา
ล่าง
เฮ้ย
แล้วศัตรูยิงอยู่ยิงอยู่ด้านซ้ายด้านซ้าย
ข้างล่างครับ มีคนยิงมามีคนมามีคนมามีคนยิงมามีคนมาครับ
ดูกูโดนนัดหนึ่งสามหกสามหก
เกาะม่วงเกาะม่วงเกาะม่วง
โอ้ เอาวะเอาวะมันมีสองมันมีสองมันมีสอง
กายกายเอาแล้วกายกายเอาแล้วกาย
เอาอยู่เอาอยู่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่สวยสวยสวย ซัดมัน เอ๊ะ
พี่ยื้อกินให้แล้ว
อุ้ยโคตรเท่อันติเฮ้ย
โอ้ยจะใช้ทำไมพี่โอ้โห warp แค่นี้ไม่ต้อง warp หรอก
สวยสวยเออใจเรานั่นแหละสวยแต่เออกิกายโดนลุมอยู่สองตัวใจเรา
กูสั่งตายจะเธอคางูลาแดน
กิ กายโดนลุมอยู่สองตัว
Go take the rebirth charm to revive your teammate.
จะช่วยไหม อุ้ย ตายเลยเหรอ
เฮ้ยกายไม่อยากลองเปลี่ยนอาวุธเหรอมีของเล่นให้เล่นนะ
ไหนเฮ้ยแต่ผมต้องใช้คาตานะเดคาตานะเด
ไม่โชว์ไงโชว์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 ลูกเพจดูไงว่าของมันดี
โคตรเท่มันมาแล้ว
ใช้ใช้เลยใช้เลยมันใช้ใช้เลยมันเลย
โอ้โหโคตรเท่สี่ร้อย เฮีย โอ้เท่จริงมันไปกลับได้บุมบะแรงให้มันเป็นดังบุมบะแรงโอ้ ตายเลย
โคตรแรงเลยนะถ้าโดนอ่ะ
ไอ้ แรงมากแต่ว่ากูโกงแล้วแบบเนี้ยกูหมุนวงล้อ แต่กูมันแล้วอะกูไม่สนแล้ว
ไอ้ให้ดูไง
กูไม่สนแล้ว
ของดีมันหายากนะเว้ย
กูไม่สนแล้วไอ้ตายรัวๆเลยควอนคิวกลับไปคาตาน่าครับทุกคนเฮ้ยนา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 ยเหลือสิบสี่ชีวิตแล้วนะ
ไอ้บอสแบบตัวนี้มันโหดกันไปว่ะเราจะอยู่มันยังไงดีวะ
เฮ้ย
เราลองอยู่เฉยแล้วเขาให้ปล่อยเขาลุยคนเดียวไหม
เฮ้ย
<laughs>
เขาอาจจะไหวก็ได้นะ
คาตานะม่วงครับ
เฮ้ยคาตานะม่วงผมเอาของก่อนดาบทาชิม่วงโอเค
ไม่มีคนมามีคนมา
ไอหัวม่วง สู้ๆ
ตางูลาแดง
อ่ามึงนิ่มจังวะ มาอีกแล้วโอ้ยกินไงหนึ่งหนึ่งไหวเปล่า
อุ้ย
ลำลำ มันมาสองตัวใจเรา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองอาคิด
สามตัวสามตัวใจเรา
มันมาเยอะกายมันมาเยอะกายเราต้องช่วยกายเราต้องช่วย
เราต้องช่วยเราต้องช่วยไหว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 
อ๋อ
มันเป็นสิบตัวเลย
อ๋ออ๋อเต็มเลยวะเนี่ยไอ้สัตว์อ๋อ
ไอ้เป็นร้อยตัวเลย
ไม่ไหว
กายดูกายดูกายดูเยอะเป็นสิบตัวเลย
อ๋ออ๋ออะไรเต็มเลยวะเนี่ยไอ้สัตว์อ๋อ ไม่ไหวแล้วตีแม่งแล้วกัน
ดูกายดูเยอะเป็นสิบตัวเลย
โอ้ลบแปดลบแปดทีมกูอยู่ไหนไอ้
อยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
พี่
เหี้ย
ฟันอยู่กูตัวตัวกับตัวเหลืองๆอยู่ ไอ้
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกินแม่งเก็บหมดเลือดไม่ลดเลยไอ้
มันอยู่นี่ตัวสุดท้ายมึงหนีลบเหรอมึงไม่ช่วยเพื่อนมึงเหรอ
อ๋ออย่าทำร้ายเขาอย่าทำร้ายเขา
อุ้ยทำไมเราไม่ warp warp แล้วนี่ไง
Come to me and be healed.
ลาช็อต
บ้า เหลืออีกเพียงแค่
ขอบคุณมาก
ตัวสุดท้ายแล้วป่ะ
เนี่ย
เอ้า
ตายแล้ว
จบแล้ว
บอสแบบมันโหดเกิน
พวกคุณทำอะไรกันครับนี่เป็นห้าพัน
ยินดีด้วย <laughs>
โอ้
บินมากันเหรอ
เดี๋ยวนะ
damage สี่หมื่นตายยี่ห้าตัวคนเดียวฆ่าไปครึ่งแบบเฮ้ยกูเพิ่งแต่งหน้าชัดจริงด้วยว่ะไอ้กิจมึงดูหน้าใจร้าวเดี๋ยวแม่งเป็นหน้าใจร้าวจริงๆไอ้ <laughs> จริงๆเมื่อกี้เรามีภารกิจแฝงภารกิจลับให้ใจร้าวถ้าเกิดทำไงก็ได้ให้มึงแพ้จะได้เงินรางวัลแทนแต่ว่า หยุดไม่อยู่จริงว่ะ
คือเมื่อกี้เชื่อป่ะคิดแล้วบอกเลยยังไงกิจก็ตายทั้งทีมทั้งเกมแม่งโดดมาลุกิจคนเดียวไอ้เหี้ย
เออเมื่อกี้แม่งโดดมาหกเจ็ดตัวไอ้ตุ๊ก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 เต้งคุณนึกว่าใจร้าวหวานแล้วกูดูหลอดเลือดเลือดไม่กระดิกเลย และ Naraka ตอนนี้เล่นฟรีด้วยนะครับผมกลายเป็นเกม free to play แล้ว Naraka เคยราคาประมาณปกติ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ตอนนี้เล่นฟรีตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นไปจัดเลยครับเกมฟรีโหลดฟรีลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปนี้นะครับผม Naraka กำลังจะฉลองครบรอบ สอง ปีมีของแจกมากมายทั้ง skin และอื่นอย่าลืม login นะเพื่อรับของรางวัลฟรีนะครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับทุกคนเหมือนว่าการปะทะกันระหว่างนักโยนเกมโนหนึ่งกับจริงจังเกมมิ่งจริงจังเกมมิ่งจะเป็นฝ่ายชนะไป น่าเสียดายนะครับที่เลเวลกับ rank ผมน้อยไปหน่อยไม่งั้นอาจจะได้เห็นเกมที่มันสูสีมากกว่านี้ใจร้าวเสียเปรียบมากไปหน่อยในศึกศึกนี้ <laughs> นี่ขนาดผมช่วยใจร้าวโยนเต็มที่แล้วนะแม่งหนึ่งรุมสิบเฉยตอนสุดท้ายกูละเชื่อขอขอบคุณเพื่อนทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูศึกเกรียนๆกันในวันนี้อย่าลืมนะครับ Naraka Bladepoint ตอนนี้โหลดฟรีแล้วครับผมลิงก์ดาวน์โหลดเกมที่ใต้คลิปวิดีโอเราเจอกันครับผม bye bye